สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่กันตรีอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาขยายพันธุ์ต้นพญานาคราชนะคะเพื่อนๆ เรามาดูนะคะ ต้นนี้จะเป็น ลักษณะลำต้นแล้วก็จะเลื้อยนะคะ จะหย่อนลงมาเนาะ พอดีอันนี้พี่กันตรีได้มานะคะ เดี๋ยวเราจะขยายต้นพญานาคราชนะคะ ลำต้นของเขาลักษณะเขาจะเป็น ตาๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีหนามที่ไม่แหลมคมเท่าไหร่นะคะ ลักษณะเขาจะเหมือน ต้นตะบองเพชรนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาขยายพันธุ์นะคะ ซึ่งเป็น ไม้มงคลนะคะพญานาคราชนะคะ ลักษณะต้นจะเหมือนกับพญานาค พญานาคราชนะคะ ต้นนี้มาดูใบของเขา นะใบจะอยู่ตรงท้ายๆเดี๋ยวเขาก็จะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือใบเขาจะมีดอกด้วยนะคะเพื่อนๆนะซึ่งคนโบราณเชื่อว่าตรงนี้เป็นไม้มงคลนะคะ ช่วยเสริมอำนาจบารมีนะคะ เหมือนกับมีพญานาคช่วยมาปกป้องดูแลเจ้าของบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะมาขยายพันธุ์นะคะ เราจะขยายพันธุ์เดี๋ยวเราจะตัดท่อน ได้หนึ่ง หนึ่งนะคะ1 2ได้กี่ต้นน่ะ1 2 3 4นะคะได้4เราจะ4แล้วนี้ได้อีกนะคะเดี๋ยวเราจะตัดแล้วก็ชำลงไปในกระถางนะคะ ชำลงในกระถางเนาะบางคนก็จะชำในกระบะทรายก็ได้นะคะ ส่วนดินนะคะดินที่ใช้ปลูกก็จะเป็นดินร่วนนะคะเพื่อนๆ ดินร่วนดินถุงดินผสม ใบสำฉานะคะเห็นไหม ใบสำฉาหรือใบมะขามนะคะ เขาไม่ค่อยชอบน้ำนะคะเพื่อนๆไม่ต้องเอาอะไรมารองนะคะ พญานาคราชไม่ค่อยชอบน้ำถ้าน้ำขัง เขาจะเน่านะคะเพื่อนๆเนาะ นะ เดี๋ยววันนี้จะมาขยายพันธุ์นะคะ ต้นพญานาคราชไม้มงคลนะคะเพื่อนๆ หรือพญานาคนะคะ นะ สวยงามนะคะเพื่อนๆลองมาดู แล้วสิ่งสำคัญเขาบอกว่าต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยสามารถกันงูได้ด้วยนะคะ กันงูก็คืองูก็จะไม่เข้าบ้านนะคะ เนาะเป็นพญานาคราช สวยงามนะคะเป็นต้นไม้ที่แปลก เดี๋ยวเราจะตัดท่อนก่อนเนาะ ตัดแล้วเดี๋ยวจะปลูกลงไป ค่ะตอนนี้นะคะพี่กันตรีก็ตัดท่อนแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ ตัดท่อนเป็นปล้องๆละเดี๋ยวเราจะ ปลูกไปในกระถางนะคะเพราะตอนนี้พี่กันตรีไม่มีกระถางเนาะ ก็เลยจะปลูกลงไปในกระถางใหญ่ก่อนแล้วเสร็จแล้วเราค่อยถอนออกมาปลูก นะคะเพื่อนๆดูส่วนกระถางนี้ แล้วก็ปลูกลงไปนะคะ กระถางเล็ก ปลูกในนี้นะคะเพื่อนๆ พยายามไม่ให้น้ำขังนะคะเพราะว่าเขาไม่ชอบน้ำ เขาไม่ชอบน้ำนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็จะปลูกลงไปนะคะ ปลูกลงไป ปลูกลงไปให้เต็มกระถางเลยนะคะเพื่อนๆ ให้เขาติดเมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวค่อย ถอนออกมานะคะ เดี๋ยวค่อยถอนออกมา ต้นนี้ก็อีกหนึ่งต้น เดี๋ยวเราค่อยถอนออกมานะคะเพื่อนๆ ต้นพญานาคราช ก็จะเปื้อนหน่อยนะคะเพื่อนๆเนาะ เป็นยางนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำตามลงไปนะคะเพื่อนๆ